สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องสไตล์คุณดวงง่ายๆ สบายๆ เราจะมาทำส้มตำกินนะคะ ที่เตรียมไว้ก็จะมีมะเขือเทศ ถั่ว มะกอก กระเทียม มะเขือ มะนาว เส้นมะละกอ น้ำตาลปี๊บ ปลาร้า น้ำปลา แล้วก็พริกป่นนะคะ เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ ใส่มะนาวไปสองลูกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ